Are you ready? Are you ready to learn English?
เป็นเป็นยังไงอีกอะพี่
Hello, everyone. Are you ready to learn English? Yes or no?
อะไรอ่ะหัวต้น
ไปเรียนด้วย แล้วพี่มันตายยังไม่เสร็จใช่ไหมของน้องมันตายยังไม่เสร็จที
Okay. Are you ready? Are you ready?
Yes.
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 Okay.
Yes.
We're gonna learn English now. Okay?
หายตัวจุย
เลย
มองเห็นไหม มองเห็นไหมคะ
จะเปิดให้ดูแล้ว
น้องเห็นไหมลูก
มองเห็นครับ
อ่าเพนกวินมาแล้วนี่
เนี่ยไม่อยู่ตรงนี้แล้วพูดอะ
เพนกวินมาแล้ว รอเพนกวินแป๊บนึงนะ เพนกวิน เพนกวิน hello Good morning เพนกวิน
Morning.
Good morning.
Morning.
How are you, Penguin?
หืม
เออมาอยู่
Penguin, how are you?
Fine.
เห็นครูเห็น
อาจจะมีเรื่อง
จะซื้อว่า
เออ
ตาแล้วเรากลับไปหน้าหน้าเดิมเรากลับยังไงอะเรามาพอยต์แล้วเราจะกลับไปหน้าเดิมอ่ะเรากลับตรงไหนอ่ะ
ทำไมอะ
กูกำลังไปเรื่อง
โอ้โอ้
มันก็หยุด
โอ้ยไม่
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ไม่
พี่ลิน
เออเข้าแชร์ออกไม่ได้นะ
เสียงดังรบกวน
ตอบแล้วว่าพี่มันตา
อ้าวไม่ดี
ยัง โอเค
เอาสีไปเยอะแยะ
ที่หนังสือเราน้องเห็นหรือเปล่าลูก
อะไรวันนี้
จะใหญ่กุ้มแล้ว
กินบอกว่าเสียงดังครอบครัว
จะไปเอาหนังสือกัน
โอเค โอเค No no no
แล้วเอาสีมาเลย
To talk
ไม่ก็บังคับว่าต้องระบายสีได้มั้ง
ต้องปิดไมค์แล้วอ่าทุกคนปิดไมค์ก่อน Turn off your
อะไร อ่ะ
มีมินระบายไปแล้ว
microphone. Turn off your microphone.
ลบออกได้
Everyone, turn off your microphone now.
มาเอว
มังกร turn off your microphone. มังกร มังกรปิดไมค์ก่อนแล้วลูก
เอาสีเขียวแกมาอยู่ที่มิลินบ้างไหมอ๋อเนี่ยมีแล้วอ่ะ
ต้องปิดไมค์ก่อนครับ
มีมีตรงนี้เออระบายก็ได้ที่หนึ่ง
อ่าปิดแล้วอ่าแล้วไอ้ไอ้ไอ้คน
นี่
ให้คนพูดคนเดียว ให้คนพูดขึ้นอยู่ทำตรงไหนอ่ะ
อ้าไม่แล้ว
ไว้ปิดไว้เปิด
ไม่แล้วปิดนี้ดีกว่า
ไม่ได้จ้ะ
ปิดไมค์ก่อนนะ ปิดไมค์ก่อนนะคะ
ทำให้อยู่
อ่าปิดละ
ปิดไม่
ใครยังไม่ปิดไมค์เอ่ย
อ่ะเพนกวินมาแล้ว
อ่าเพนกวินมาแล้ว โอเค พร้อม ปิดไมค์ทุกคนแล้วนะ อ่านหนังสือของเราพร้อมนะคะ อ่า วันนี้เราเรียนเรื่องอ่า The weather. The weather. You know the weather.
จะทำให้เต็มนะ
ทำยังไง
นำเสนอไว้
เนี่ย
อ่า
The weather. What is the meaning of the weather? What is the meaning of the weather? Who- What is the meaning of the weather? Who knows? Raise your hand. Who knows? Raise your hands. What is the weather? What is the weather? Hot, rainy, cloudy, windy, that is the weather. Warm. Jojo, turn on your microphone, Jojo. Jojo, you know what is the, the weather? What is the weather?
What is the weather?
Ah, Jojo, what is the the meaning of the weather? The meaning, the meaning. What is the weather? The meaning. The weather หมายถึงอะไร ใครรู้บ้าง The weather หมายถึงอะไรครับ ใครรู้บ้าง The weather.
ฤดูกาล
Um, no.
ไม่ใช่ฤดูกาล ใครรู้บ้าง the weather หมายถึงอะไร
อากาศ
ใครบอกครู ใครบอกครูเมื่อกี้ ใครพูด
มังกร
มังกร
มังกรเหรอ ไหนอะมังกรอยู่ไหนเนี่ย
สภาพอากาศ
สภาพอากาศครับ
สภาพอากาศครับ
อ่า อ้าวมังกร มังกรพูดใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า เก่งมากเลยมังกร เก่งมากเลย The weather หมายถึงสภาพอากาศนะคะ สภาพอากาศว่าตอนนี้เป็นยังไงนะคะ วันนี้เราเราจะมาเรียนเรื่องวิธีการถามเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ว่าเราจะถามยังไงนะ เพราะวันนี้อากาศเป็นยังไง และเราควรจะตอบยังไง เข้าใจไหมคะ น้องเปิดหนังสือเรียนได้ยัง เปิดไปที่หน้าที่ nineteen nineteen หน้าที่เท่าไหร่ nineteen
สิบเก้า
เก้า
เก้า
สิบเก้า
อ่าน้องเปิดหน้าที่สิบเก้าก่อนลูก อ่า เก่งมากโตโต้เปิดแล้วนะ บทที่สองนะ เราอยู่บทที่สองหน้าที่สิบแปดสิบเก้าเลยค่ะ หนังสือเรียนนะคะ น้องเปิดหนังสือเรียนนะลูก ใครใครเปิดแล้วบ้าง
ส่งเร็ว
แล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วนะโอเคโอเค
แล้วค่ะ
รอแป๊บหนึ่งค่ะ รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ อ่าเพนกวินยกมือเก่งมากเลยนะเพนกวินเปิดหน้าสิบเก้าแล้วใช่ไหมคะ <laughs> อ่า ครูต้องเลื่อนหน้าจอไปมานะ เพื่อจะเพื่อจะดูทุกคนนะคะ ช้านิดนึงนะ อ่า นี่คืออ่า unit two ใช่ไหมคะ เราเรียน unit two หน่วยที่สองนะคะ หน่วยที่สอง ชื่อของหน่วยที่สองคืออะไร ใครจำได้บ้าง ชื่อของหน่วยที่สอง all อะไร all ใครจำได้บ้าง เนี่ย น้องไม่ได้ดูคลิปครูเลยใช่ไหม ดูคลิปหรือเปล่าเนี่ย ใครดูคลิปครู ใครไม่ได้ดูคลิปครูดีกว่า
พี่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  ผมดู
ครูบอกทุกคลิปเลยใช่ไหมคะ ว่าบทนี้ชื่ออะไรใช่ไหมคะ น้องจำได้ไหม ใครจำได้บ้างชื่อบทที่สองเนี่ย
อ
หน่วยที่สองเนี่ย
อเยล
ใครพูดเนี่ยบอกก่อน
อเยล อ
ใบคิงเปิดเปิดกล้องด้วยลูก อ่า บทที่สองชื่อบทว่าอะไรคะ ใครรู้บ้าง
อเยียเยียลาว
ใครบอกเอ่ย
อเยียลาว
All year round ใช่ไหมคะ All year round แปลว่าตลอดทั้งปีนะคะ ตลอดทั้งปีมีอะไรบ้าง นะอ่ะดูพอยต์ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะ เข้าใจไหมคะ น้องเปิดหนังสือนะ ทบทวนคำศัพท์ก่อนค่ะ ใครใครอ่านคำศัพท์นี้ได้บ้างคะ
ไม่มีใครเลย
ใครอ่านได้บ้างยกมือซิบอกครูได้เลย
บอกคุณครูเลย
โจโจอ่านได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าโจโจ let's try number one.
Cloudy.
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 The second one. Number two, number two.
Warm.
Warm. Three.
Stormy.
Good. Four.
Rainy.
And the last one.
Snowy.
Very good. Very good. Jojo, turn off your microphone, Jojo. Turn off your microphone. Good. Ah, the next one. Who can read the next one? Toto, can you read? Toto, can you read it? อ่านได้ไหมโตโต้อ่านได้ไหมครับ อ่านได้ไหมลูก อ่าอ่านคำไหนได้บ้าง บอกครูมาซิน้องอ่านคำไหนได้บ้างคำว่าอะไรคะ
Cloudy, warm, stormy, rainy,
Stormy.
stormy,
Again.
rainy, snow,
Snowy.
snowy.
อ่าน้องอ่านมาอีกรอบนึง น้องอ่านมาอีกรอบนึงลูก
Cloudy, warm, stormy, rainy, snowing.
อ่าคำที่สามอ่านว่าอะไรนะ
Stormy.
Stormy ใช่ไหมคะ Stormy
Stormy.
อ่า very good อ่าเก่งมากโตโต้ turn off your microphone อ่า very good. Penguin, can you read it? Can you read it? Read this word.
ให้อ่านใช่ไหม
Yes.
โอเค Cloudy, warm, stormy, rainy, snowy.
Very good. Penguin, turn off your microphone. Up, up, Bloom, can you read it? Bloom, can you read?
Cloudy.
Uh-huh. Number two, number two. Warm. Warm. ปลื้มอ่านอ่านตามครูครับ
Stormy.
Warm.
Warm.
Stormy.
Snow.
อ่ะคำที่สามอ่านว่าอะไรนะ Stormy. ไหนปื้มไปไหนเลยเนี่ยเก้าไหนเก้าเก้า where are you? เก้า where are you? เก้าเก้าครูไม่คุยกับเพดานนะเก้าอ่านอ่านให้ให้เพื่อนฟังหน่อยสิอ่านได้ไหมครับ
ครับ อ่านได้ครับ
อ่าน้องอ่านเลยลูกจะหมดเวลาแล้ว
Cloudy, warmy,
Warm.
Warm, stormy, rainy, snowy.
Very good. Turn off your microphone. Turn off. มังกร can you read it? มังกร Turn turn on your microphone. Okay. Number one.
One.
ทำตัวเองทำไม่ต้องสนใจพี่
มังกรอ่านเลยครับ อ่านได้ไหม
ได้
อ่าอ่านคำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรครับ อ่านอ่านคำที่หนึ่งตามครูนะ
ครับ
Cloudy
Cloudy.
Warm
Warm.
Stormy
Stormy.
Rainy
Rainy.
Snowy
Stormy.
อ่าจำคำไหนได้บ้างจำคำไหนได้บ้างครับ น้องจำคำไหนได้บ้างครับ อ่าน้องปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวฟังเพื่อนก่อนอีกรอบนึงนะ น้องปิดไมค์ก่อนลูกเออต่อไปสมาร์ท turn on your microphone สมาร์ทครูจะเรียกไปตามลำดับนะคะสมาร์ท can you read it?
เอ่อ Cloudy.
Cloudy.
Warm.
Cloudy.
Cloudy, cloudy, warm. เอ่อ storming.
Rainy.
Rainy, windy.
Snowy.
Snowing, snowing.
อ่า เก่งมาก Smart, turn off your microphone.
ครับ
อ่าออกัส Hello ออกัสอ่านได้ไหมครับ
ก็ก็เอาเนี่ย
ออกัสอ่านเลยลูก
อ่านนี่ลูก Cloudy. Warm. Warm. Stormy. Stormy. Rainy. Rainy. Snowy.
อ่า very good อ่า เก่งมากเลย ออกัสปิดไมค์ก่อนครับ ใบคิง your turn ใบคิง อ่า can you read?
เปิด แล้วห้อง
Okay. One.
อ่านเลย
Yes.
Cloudy, warm, storming, snowing, raining,
Rainy.
rainy.
อ่าคำที่สี่ rainy นะคะ rainy แปลว่ามีฝนตก ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ
Snowing.
Very good. อ่า turn off your microphone, please. ต่อไปชมพู ชมพู ชมพูอ่านได้ไหมคะอ่าอ่านตามครูเลย Cloudy. Warm. Warm. Stormy.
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 Rainy. Rainy. Snowy. อ่า เก่งมาก ชมพู่ ชมพู่ปิดไมค์ก่อนลูก ต่อไปซื่อๆ your turn. ซื่อๆ turn on your microphone. อ่าซื่อๆ let's read
Cloudy.
again, please.
Cloudy. Warm. Stormy. Raining. Snowy.
ซื่อๆเปิดอะไรอยู่ เสียงมันก้องอ่ะ ปลื้มอะเข้าใจไหมปลื้มเข้าใจไหมครับ อ่า ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
กี่นาทีแล้ว
ใครยังไม่ได้อ่านบ้าง ใครยังไม่ได้อ่านบ้างคะ ใครยังไม่ได้อ่านบ้าง บอกครูมาสิ
หายไปไหนหน้าสี
ใครใครยังไม่ได้อ่านบ้างคะ เป็นกวินอ่านหรือยังลูก
กี่นาทีแล้ว แล้วค่ะ
อ่า very good อ่าใครยังไม่ได้อ่านบ้าง บอกครูมาค่ะ อ่านแล้วทุกคนเนาะ ใครอ่านแล้วยกมือขึ้น ใครอ่านแล้วยกมือขึ้นให้ครูดูหน่อยลูก อ่ายกมือไว้ ยกมือ ใครอ่านแล้วยกมือครับ อ่า อ่านแล้วยกมือแป๊บนึงนะ อ่า เก่งมาก ปลื้ม ปลื้ม อ่านหรือยังครับ ปลื้มยกมือเร็ว อ่า เก่งมากเลย นี่ วันนี้เรียนเรียนคำศัพท์ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเรียนคำศัพท์เพิ่ม เดี๋ยวคาบหน้ามาเรียนคำศัพท์เพิ่มเติมนะ
กี่ชั่วโมงแล้วครับ
โอเคใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวคาบหน้าวันวันจันทร์หน้า เดี๋ยวเรามาเรียนเพิ่มเติมคำศัพท์เอาน้องเอามือลงเลย อ่าใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ไม่มีการบ้านนะ คะ
ก็ทำไม เล่นไปเรื่อยปื้มก็
น้องกลับไปทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ทั้งในหนังสือแล้วก็ในคลิปที่ครูมีคำศัพท์เพิ่มเติมให้น้องไปเข้าใจไหมคะ ใครเข้าใจแล้วยิ้มเร็ว <laughs> อ่าดีมากเลย ใครไม่ใครไม่เข้าใจร้องไห้เร็ว ใครไม่เข้าใจอ๋อไม่มี
อะไรวะ
มันไม่เป็น
อ่าดีมากดีมาก แล้วเจอกันใหม่คาบหน้านะ See you next week. Bye bye.
บ๊ายบาย
Thank you everyone.
บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs>